สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมอยู่ที่ท้องสนามหลวงกรุงเทพมหานครนะครับ เป็นวันสุดท้ายนะครับที่ประชาชนชาวไทยจะได้มาสักการะ บูชาพระบรมสารีริกธาตุนะครับพระเขี้ยวแก้วจากสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับ ตอนนี้นะครับผู้คนนะครับได้หลั่งไหลกันเข้ามานะครับ เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับวันนี้นะครับ ก็มาทางพระภิกษุสงฆ์นะครับ แล้วก็ผู้คนต่างๆมากมายเลยทีเดียวนะครับ มาเยอะมากครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้นะครับ นี่แหละครับมากันนะครับมารอเพื่อที่จะ บูชาพระบรมสารีริกธาตุหรือพระเขี้ยวแก้วที่มาจากประเทศจีนนั่นเองนะฮะ ได้เห็นบรรยากาศนะครับการเข้ามาสักการะบูชานะครับ อีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ ประชาชนชาวไทยหรือว่าพุทธศาสนิกชนนะครับได้เข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาตินะครับ แล้วก็ ประชาชนชาวไทยนะครับก็มากันนะครับ คลิปนี้สั้นๆนะครับให้เห็นบรรยากาศนะครับในช่วงนี้ที่เข้ามานะครับทางเข้าที่จะไป ยัง พระบรมสารีริกธาตุนะครับ